เออเพิ่นขนาดเพิ่นเพิ่นเลือกเพิ่นเลือกแม่ลุงจังซี่แหมเพิ่นคนบ่อึดบ่อยากเด้อลูกน้องบ่อึดบ่อยากในวงเนาะแต่เพิ่นเลือกรุ่งนภาที่วันนั้นแบบโทรก็โทรไปตามทักไปบอกลงมาลงมาเนี่ยมาเฮ็ดเนี่ยจังซี่แหมบ่บ่แม่นคลิปเดียวเด้อันนี้คือในความรู้สึกก็เลยแบบว่าบอสเป็นเป็นหยังล่ะถ้าเว้าภาษาแบบบ่เอาใจล่ะคือเสียงเมียงนี่ล่ะหัวดีเป็นตาหน่ายเป็นตาหน่ายหาลางเที่ยเดี๋ยวเป็นแต่คันเขียวเฮาบ่ทันเพิ่นจังซี่แหมขนาดว่าถือกล้องไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร เจ โอ วัน Official ครับคลิปนี้ครับสิพาพี่พาน้องมาทำความรู้จักกับแม่รุ่งนภาพี่น้องครับบ่าวอดุลคนอุดรกะเห็นเพิ่นสัมภาษณ์นะครับเว้าถึงบอสโจโอ้เพิ่นเว้าดีตัวละน้องครับเพิ่นเว้าดีเพิ่นเว้าดีก็เลยอดบ่ได้ที่จะขึ้นมาเว้านะครับก่อนที่จะไปคุยกันฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุลคนอุดร เจ โอ วัน Official เนี่ยเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องครับถ้าใครได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแม่พญาคนหนึ่งที่นะครับมีเสียงคุณภาพและก็เป็นแม่พญาลำเพลินนะครับขึ้นร้องย่ามใดพลังเสียงก็ดีนั่นก็คือแม่รุ่งนภาครับแม่รุ่งนภาเพชรบ้านแพงในมีช่วงหนึ่งครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็สิเห็นเพิ่นนะครับในบทบาทของการร้องการร่ำเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแต่มีช่วงหลังมาเพิ่นก็ขอลงนะครับมูลเหตุสาเหตุหยังนะครับก็ลองไปฟังจากคลิปคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
จากสาวน้อยแล้วไม่เคยคิดที่จะไปรำที่ไหนเลยอีกเลยแต่ว่าที่ไปเพราะว่าอยากไปเบิ่งแม่ตอนที่พ่อเสียเชื่อไหมว่าวันนั้นเล่นอยู่อยุธยา
ครับ
ได้ดูแค่พ่อในวิดีโอคอลพูดตอนนี้น้ำตาแรงที่สุดคือคุณยายที่ลงไปคือไปดูแล
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแอดมินมหาเนาะเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์แม่รุ่งนภาถึงสาเหตุนะครับของการลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟังแล้วนะครับเฮาก็เห็นใจศิลปินพี่น้องนะครับในการดำเนินชีวิตศิลปินเพิ่นก็ต้องมีการดูแลพ่อแม่นะครับมีช่วงหนึ่งที่แม่รุ่งนภาเพิ่นเว้าออกมาแล้วเฮ็ดให้บ่าวอดุลคนอุดรนะครับนึกถึงแล้วก็จะเอามาเว้าให้ เอฟ ซี แฟนคลับฟังนะครับเพิ่นพอเพิ่นเสียเนาะนะครับอันนี้ก็แสดงความเสียใจนำในช่วงที่เพิ่นกำลังทำการแสดงอยู่ทางอยุธยาครับแล้วก็เพิ่นได้เบิ่งพิธีศพของพ่อนะครับอยู่ทางออนไลน์นะครับนี่แหละครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นให้คิดถึงนะครับคุณแม่นะครับก่อนที่เพิ่นจะตัดสินใจลง มาดูแลแม่ที่บ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าคุณแม่เพิ่นล้มครับพี่น้องครับเพิ่นล้มแล้วก็แขนหักนะครับนั่นล่ะที่เป็นมูลเหตุสาเหตุที่ให้เพิ่นตัดสินใจนะครับที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งปณิธานของแม่ลุงนภาเพิ่นก็บอกว่ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตั้งใจเป็นหมอลำก็คือสิอยู่นี่นะครับเป็นวงสุดท้ายอยู่ยาวๆไปกับบอสโจเพิ่นนะครับนี่ก็ถ้าบ่จำเป็นอีหลีเพิ่นก็บ่ลงนะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงเวลานั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่สิ่งที่บ่าวดุลประทับใจในคลิปที่สัมภาษณ์ก็คือเพิ่นได้เว้าถึงบอสโจยมนินทร์พี่น้องครับ ความหักแพงที่เพิ่นมีต่อบอสโจยมนินทร์แล้วก็บอสโจยมนินทร์ได้ดูแลแม่รุ่งนภาในช่วงที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้เว้าถึงนะครับความห่วงใยนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการทำช่องโซเชียล YouTube รุ่งนภาลำเพลิน Official เพิ่นก็ถามอยู่ตลอดเวลาแม่ลุงเป็นยังไงบอสโจก็ถามอยู่ตลอดเวลานะครับผ้าเฮ็ดผ้าทำพี่น้องสิจำคลิปได้หลายๆคลิปเนาะที่แม่ลุงนภาเพิ่นถ่ายครับก็คือคลิปเอ่อเวลามาหาบอสโจจังซี่นะครับเพิ่นก็สิมีคลิปคลิปขึ้นนะครับหรือเอ่อคลิปเอ่อยางอ้อมรถนะครับถ่ายยางรถนะครับเฮาก็สิเห็นภาพบรรยากาศจังซี่ที่บอสโจเพิ่นพยายามที่สิกระตุ้นนะครับการมองเห็นกระตุ้นผู้ติดตามและก็ได้ผลครับพี่น้องครับได้ผลจนแม่ลุงนภาครับได้ตั้งฉายาให้กับบอสโจว่าเสี่ยงเมียงนะครับเสี่ยงเมียงนี่คือผู้ที่มีหัวปฏิปฏิภาณไหวพริบสามารถรับได้ทุกเรื่องราวนะครับสาเหตุก็คือพ่อแม่ลุงนภานะครับไปหาบอสโจย่ามใดตั้งใจสิไปเว่าให้เพิ่นคักๆละตั้งใจสิไป เอ่อใส่เพิ่นคักๆละแต่สุดท้ายก็สู้บอสโจบ่ได้นะครับนี่ก็เป็นความตาฮักนะครับความน่ารักของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ่าวดุลอยากจะมาสื่อสารแต่หนึ่งในนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับก็อยากสิมาบอกนะครับผู้เป็นลูกสุผู้สุคนเนาะนะครับแม่ลุงนภาเพิ่นก็มีโอกาสเด็กมาดูแลแม่นะครับดูแล คุณแม่นะครับที่บ่สำบายแล้วก็เพิ่นก็ได้กลับไปนะครับเป็น ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้อนว่าลูกสาวเพิ่นเรียนจบแล้วนะครับเรียนจบแล้วแล้วก็รอบรรจุนะครับรอบรรจุก็เลยเพิ่นก็เลยกลับมาเป็นทำงานแต่ก็ต้องดูแลครอบครัวคือเก่าอยู่นะครับเพิ่นก็กลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้บอกกับแอดมินมาหาที่ไปสัมภาษณ์นะครับผ่านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าจังไดก็อยู่ตามก็สิอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้อลังการแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่านะครับนี่ก็คือความคิดความเห็นที่แม่ลุงนภาได้เว้าถึงบอสโจนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับได้เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์นะครับโพสต์ขึ้นถึงโซเชียลของเพิ่นครับบอกว่า เอ่อก็รักนั่นแหละนะแม่ลุงนภานะครับพี่น้องบ่าวอดุลก็เลยเห็นโพสต์โพสต์นี้เอ๊ะที่มาที่ไปของโพสต์นี้มาแต่ไสก็เลยไปหาเบิงน้ำเบิงครับก็เลยถึงบางอ้อถึงอ้อนะครับถึงกับร้องอ้อขึ้นมาเห็นอยู่ในคลิปนะครับแอดมินมาหาเป็นเหตุมูลเหตุสาเหตุของคลิปคลิปนี้ครับที่บ่าวอดุลเอามาเว้าข่าวเล่าข่าวกับพี่กับน้องเป็นเรื่องเล่าของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกมุมหนึ่งที่อยากจะเอามาเว้าเอามาเล่าข่าวสำหรับแม่ลุงนภาเนี่ยครับก็มีความหักความแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับกะ มีความเคารพนะครับแล้วก็ฮักแล้วก็ สังเกตว่าทุกครั้งนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่สิมีตอบแทนน้ำใจของแม่ๆแต่ละคนในวงนี่แม่แก้มนะครับแม่แก้มแม่รุ่งนภาแม่ปิยพรจังซี่นะครับก็สิเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอีหลาน้อยก็ได้กำลังใจจากแม่ๆนะครับภายในวงแล้วก็เวลาที่ซ้อมร้องซ้อมรำจังซี่นะครับติดขัดอันใดน้องอุ๋งอิ๋งก็สิไปปรึกษาแม่แก้มแม่รุ่งนภานะครับก็เฮ็ดให้ได้ ความรู้กลับมานะครับถือว่าเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งภาพหนึ่งครับที่ได้สัมภาษณ์ได้เห็นแม่รุ่งนภาเพิ่นเปิดใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับเปิดใจแม่รุ่งนภานะครับไปลองไปติดตามเบิ่งคลิปเต็มในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวอดุลคนอุดรกะได้ไปเห็นแล้วได้ยินเพิ่นเว้าแล้วนะครับความฮักแพงของบอสโจกับผู้อยู่ใกล้ๆครับยังมีความฮักความแพงกับบอสโจขนาดนี้ครับและเฮา เอฟ ซี แฟนคลับที่เห็นเพิ่นอยู่ในโซเชียลเพิ่นดูแลลูกน้องนะครับหลายๆคนก็สิสัมผัสได้นะครับถึงความใจดีนะครับในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นผู้บริหารที่มีวิธีการบริหารจัดการที่เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีนะครับเอามาสามารถบางเรื่องครับสามารถเอามาปฏิบัตินำใช้กับชีวิตนะครับของ เอฟ ซี แฟนคลับได้นะครับหลายคนก็ยึดปฏิบัติตามบอสโจเนาะพี่น้องเนาะนะครับนั่นแหละครับบ่าวอดุลคนนั้นก็เอามาฝากพี่ตอนน้องในคลิปนี้นะครับแม่ลุงนภาเปิดใจถึงบอสโจแล้วก็โพสต์บอสโจนะครับเป็นโพสต์ที่เห็นให้เห็นว่าเพิ่นติดตามทุกคลิปทุกช่องที่เว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ครับฝาก วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพี่น้องครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี้ซ้อมจนสอดแจ้งหกโมงจัดปัดเลยพี่น้องแจ้งจางปางเลยนะครับถือว่าคุณภาพเนาะเป็นเตรียมการต้อนรับนะครับ เอฟ ซี แฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาให้การสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินในสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นมือเปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อมี ไปบ่ได้เข้ากลุ่มปิดก็ได้ครับเพิ่นมีออนไลน์พร้อมนะครับถ้าผู้ไปได้ก็ไปนาการนางานไปให้การสนับสนุนศิลปินนำกันครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ